ตัวจริง
บอกกิน
บอกกันกันตอนนี้ผมอยู่กาฬสินธุ์อยู่
สิมาจุหมูดิบครับมื้อนี้ ตับ
ลูกน้องจะบนอนไหน
กับเนื้อสดๆครับ
หมูทางนี้ปลอดภัยบ่คือหมูภาคเหนือ
นะครับ
แต่หมูภาคเหนือระวังโรคแอนแทรก ทำให้ตาบอดได้
แต่ว่าตับมันนี่เขากินดีครับเด่น
เพื่อ
แก้เบาหวานมาสั่นหมอว่าผู้ใดกินได้กินลงไป
แก้เบาหวาน
อ๋อเขาบอกมาเดี๋ยวมันมันเลิกจะบ่ายสองมันบ่มีอย่างเฮ็ด
โอ้ยเนื้อมื้อเช้านี่งามกว่านี้
โอ้ยเช้าเนี่ยเย็น
อันนี้มีเอ็นพอไหม มื้อเช้านี่สดๆเลย
นี่ครับ
เน้นๆเลย
จูดิบๆเลยครับ
นี่บ่ทำก่อน
มื้อเช้างาม
โอเค
แต่ว่านี่มันสดกว่า
ครับ
แต่ว่าเนื้อ
แต่วันจันทร์ต้องมีจ่ายค่าเครื่องขัดเนาะ ครับครับ
พอกินพอเลยเห็นนั่งกินอยู่เลย
อ๋อตอนวันจันทร์
กินตำพุงขาก่อนครับอย่างนี้ เนี่ยเฮ็ดเนี่ยจะส่งไว้ไหมล่ะ
ไหลเลย
ครับครับ เดี๋ยวผมก็จะไปมื้ออื่นเนี่ย
กินง่ายอยู่ง่ายครับกินง่ายอยู่ง่าย
กินกับเพื่อนรักครับจ้าโหน่งครับยศใดล่ะเพื่อนทุกคน
ยังจาอยู่เพื่อน
จ้าก็บอก อยู่ใส่
สอบสอบหมด
มันน่าจะตีพร้อมกัน
สอบตกสอบตก ก็เลยบ่ได้
อยู่พิษโลกคือเก่าอยู่
อยู่โลกคือเก่า
พิษณุโลกครับ
ปีนี้เอาไหมปีนี้เอาไหม
โอเคครับสู่ไปเรื่อยๆครับ ชีวิตข้าราชการเก่งมากครับได้เป็น
แก้ความบ้านของคนอีสานบ่
เนี่ยโอเค
ว้าย
โอเคครับรอเบิ่งเมนู จุหมูดิบ
มื้อมื้อวันจันทร์ก็จะ
ตั้งที่ดีคือบ่กิน
กินไม่ต้องถามไม่ต้องถามว่าอันนั้นอันนี้
เจ้าถามหาเมียกินกินไปโลด
เฮ้ยลุงหน้าลุงหน้า
นั่นบาทที่ได้บ่ได้กินได้บาทนี่
บรรยากาศจุ
มันอย่างมองมันอย่างลูกงานนี่นะ
ชิมมั้งนะเพื่อน
นะ
เดี๋ยวให้
คนนักเลงสิไปหาไม่
เพื่อนหนงครับ
เสียดายเสียดายโหมดโหมดกล้องมันบ่มีรถอ่าบ่มีโหมดรับรถเนาะ
โอเคครับ
เอามีโหมดรับรถเนี่ย
ก็ได้อย่างนี้เหรอ
สิรู้ว่าแซ่บมาก
คนนักเลง
สิรู้ว่าผมอำลำ
เออแมนโอ้นี่ครับ จุ สุดยอด
ตอนนี้ว่าเปลี่ยวมาให้
เดี๋ยวขอชิมน้ำครับ จุหมูดิบ
ไปซื้อให้กินนอกจากนี้ก็ได้นะเพราะว่าไปซื้อที่แหละคนมักนักเลงอยู่ซื่อ
ไอ้ไอ้ไอ้อินแล้วนางเหรอไอ้อิน
พอเลี้ยวไปเอาให้กิน นั่นแหละพอเลี้ยวไปนี่คนก็เลี้ยวเห็นนั่นขวดเขาเรา
คือจะงงว่าครับผมอำลำ
เมียพ่อ
ไอ้มันเล่นแห้งเด้เลย
เล่นแห้ง
แห้งเอาเราครับตั้งอยู่
แล้วมีน้ำตกครับไอ้เมนูสุก
เราขาวนั่นนะ
แต่ว่าเล่นแห้งมันเล่นตบเล่นตีเอานีฟาดเอาหมอนฟาด
ฟาดเราตึง
เห็นบ่อยู่โต๊ะนั่น พูดพูดพูดน้ำเล็กหน่อยไหม ร้านใต้คนใส่ได้เลยมันเหลือ
ของปวดหัวผ้า
เราใส่บ่ได้คือร้านร้านใต้บ่ร้านใต้คนใส่ได้ได้ถูกมั้งนั่งไว้ไว้เห็นบ่ เห็นไหม
ไปไปดังไฟได้เดี๋ยวสิออก
แน่นอนบ่ไป
กัน
ดังฮะ
ย่างบ่
เดี๋ยวจะออกไปเอาปาก
เอามาพักกิน
อันนั้นย่างย่างกับข้อหมูครับ
อยากจะมาก็
เอาเลยไหนเอาเลยหน้ากากเอาไหน
เอาไหน
แต่
กินนี่หรือจะกิน
นี่เขากินอยู่บางอย่าง
แต่ว่าพูดถึง
ย่างอยู่บ่
ไม่เลยเราคอย
เออเจ้าตายเจ้าจะจังไหน
กำลังสิไปหาป่ามาเผากันครับมื้อ
เขาตายนี่
เดี๋ยวชมบรรยากาศหนองป่าครับจังหน่อย
ขึ้นได้จังไหนเจ้าไปตุนได้จังไหนลอยน้ำบ่เป็น
ไปอยู่
นี่
คนเฮา
เฮ้ยเจ้าอย่าว่าน้องเขยเจ้าลอยน้ำเป็นเนี่ยบ่เป็นเจ้าเสียคนนี้
จักแล้วหูจักแต่ว่า
เพื่อนเลยครับ
หูจักแต่ว่าพายเรือบ่เป็นเนาะ
พายเรือเกือบตายเที่ยนึงข่อยเอาไปน้ำนั่น
เดี๋ยวชมบรรยากาศหนองป่าครับจังหน่อย
ลอยน้ำนี่บ่เป็นแน่นอน
ไปไปบ่
เอามอไซค์ต่อไป
โอเคครับไปก่อน
โอเคน้อยเหยียบให้แล้วว่ามัน งูใส่ใครดอกว่ากุญแจได้ก็เสียบได้อยู่
ข่อยพาไปว่านแหอยู่ว่างโกงแหพ่อใหญ่ไหมนั่นอาศอกเรียบร้อยเลยว่านอยู่ใต้ก้นแพพ่อใหญ่อ้อยนั่นเรียบร้อยเลยตัวข่อยมุดบ่ถึง
โอ้ยบ่ได้สิมุดเขาก็จับมาอยู่ใหม่ๆเนาะ
โอ้หอดแล้วครับ ถึงแล้ว
ดีแล้ว
ถอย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 
เจอจัง
นั่นดิสะดุ้งกลางจางอยู่นั่น
เจอจังว่างก็อยู่เจ้าแล้วเลยแล้วเจ้ามุดบ่ขึ้น
โอ้มีสะดุ้งพร้อมครับสุดยอดมากเลย
ไปบ่ลง
ร้อยน้ำเป็นป่ะครับนี่
บ่
ลอยบ่เป็นผู้นี้แต่ว่าผู้อื่นพอได้อยู่
มีผู้เดียวเท่านั้นอยู่นี่
บอกครับ
แม่นบ่ล่ะถามก่อนเบิดเนี่ย
แมนอยู่ครับต้องเช็คเด้อ
เขาบ่เป็นนี่
เอาการเอาการลงน้ำต้องเบิ่งกันเด้อลอยน้ำเป็นบ่เป็น
เป็นอยู่บ่ลอยน้ำ
บ่
นี่นะกันเจ้าลอยน้ำเป็นอยู่บ่
บ่เป็นเราไว้ส่งเรียน
เจ้าผ่านทหารเรือมาหรือบ่
นี่ครับถึงแล้ว
อาจจะอาหารกับเลีย
ไก่แห้งไหล
คันบ่ได้คันบ่ได้ปลาเฮาก็เอาไก่ไปหา
หมูก็มีหมาก็มีแต่
แม่นครับ
บ่ได้สุยางเฮาอยู่นี่
โอ้บรรยากาศสุดยอดมากครับ
วุ่นน้อง
โอ้นี่ครับคอกหมู
เห็นบ่คุณสะดุ้ง
ยอดมาก
เกหนึง เก็บบรรยากาศครับ
อาจารย์ไปเฮ็ดไหมเจ้า
ทดสอบหยังก่อนสะดุ้งบ่
สะดุ้งก่อนสะดุ้งก่อน
จุ่มสะดุ้งลงก่อนเนาะ
ถึงแล้วครับสาป่า มีคอกหมูผมครับ สมบูรณ์แบบครับ หมูหกคอก มีหมูหกคอกนะอยู่อูดอูดอูดนี่ อูดอูดกินฮัมบ่ เฮ้ยมันกินฮัมเว้ย อืม ยังมาถึงเวลากินอยู่ เฮ้ยเงียวครับ หมูเงียว แน่จะไปเงียวกันไหมล่ะ โอ้ยกินเงียวกันตรงไหนอยู่นี่ เออ พูดผูมันเงียวนิ่งเลย อืมเฮ้ย มากินขากล้องกันยังไงอยู่นี่ รอเบิ่งครับรอเบิ่งป่า สิมาเอาป่ากันไปเผากันมื้อนี้
อย่าว่าเด้
ครับ
ตายต้องปิดเครื่องใส่เขาแล้ว
น่าแล้วเพื่อนนงที่นี่
ต้องปิดเครื่องใส่ตำรวจ
โชว์เพื่อน
อ้อม
เออ
เดี๋ยวอะไรแฮะ
จักเดียว
นี่งมมาได้มัน
เอาสะดุ้งก่อนว่าซั่นเพิ่นสิลองสะดุ้งก่อน
อ๋อลองสะดุ้งกัน
<laughs> โอ้นี่ผักหมนะครับนี่ไปลวกกินกับป่นแซ่บเลยนี่ ผักหม ครับไอหมูกินหมูก็กินครับอันนี้ อันนี้ผักเสียนนะ
ภาคกลาง ภาคกลางเอิ้นผักโขม
ครับผักโขม
ลวก
แม่นครับอันนี้อันนี้ผักเสียนนะครับนี่สุดยอดงามครับ
สุดยอด
ปล่อยลงไป
ได้ ได้ปุ๋ยขี้หมูก็เลยงามครับ
ข้าวนึง
ไอ้ยะ
วานเงียลงบาน
อ๋อ ทำอะไรก็ว่านแหเอา
อืม
แน่นอนเนี่ยผมก็ไม่เคยเห็นเลยหาก็เห็นเมื่อนี้ล่ะ
เห็นมันนี่ละ
ปล่อยลงไปจักพักนึงแล้วก็จังวานเงียล้อมัน
อีนี้
เฮ้ย เป็นจังซั่น
ค่ำครับมันค่ำ
บัว
ทางผมคือกระโดงขึ้น
โอ้ยมันก็บ่ได้สิแตกปลาละ
<laughs>
เดี๋ยวเป็นสะดุ้งแล้ว
เอา ขาขึ้นร้อยจังซั่นเนาะแม่น
มันประจมไหม
เดี๋ยวมันก็จม
มันบ่จมซาดนี่
บ่จมอีหลีครับ
ขามันต้องจุ่มลงไปเกี้ยงสิในน้ำ
เออมันต้องตึกจังสี่ไหมอันนี้มัน
อันสามขานี่มันก็ลงเลยสัน
อันนี้ยังแดนแต่แต่อยู่นี่
อันนี้ขามันแดะแบะเออว่างสิไหม
เดี๋ยวให้
นี่คือขามันสั่น
เดี๋ยวให้ ให้น้ำมันไหลเข้าก่อนครับให้น้ำไหลเข้าก่อน
ขามันสั่น
เออขาขามันแดะลง
เออ
ขาสะดุ้งมันสั่น
มันตรงที่นิ่งกันมัน
ขามันบ่ตึงมันก็เลยขาบ่โหบเข้า
โอเคครับ ต้องอาศัยเวลา
เอาเอาเอายกจ่อจ่อจ่อขึ้นเลย
บ่อาจอาจสิจมอยู่ผมว่าถ้าเป็น
จมอยู่เนี่ยสะดุ้ง
มันจมทางหุ่นนี่
เนี่
อืม
เห็นบ่มันขึ้นเห็นบ่
ยสะดุ้งจมอยู่แต่ว่าขามันบ่จมเห็นบ่
อืมแม่นครับยังเหลือเบิดเลย
เอาขอบมันบ่จมป่ามันสิเข้าได้จังได
แม่นบ่จม
นั่นแหละ
โอ้
จักขาเลยไปว่า
โอ้บ่ได้กิน
ลอยเบิดแหม
บ่ได้กินดอก
โอ้ยคนเอาลงจำโพดนี่โยกขึ้นก่อนครับ
บ่แม่นจังไดก็บ่ลง
โยกขึ้นจักหน่อยนั่นดิ
โย่ให้มันแหลมๆเนี่ยมันแต่เออจังซั่นน่ะ
เออนี่ดิครับนี่ดิเออ
มันมันบ่ลงได้บาดมันสิอยู่จังซี่คือเก่าได้บาด
บ่ครับ
อืม
แหเฮา
คือขามันสั่น
ครับผม
ขามันสั่นแล้วมันขามันก็บ่เข่งมันก็เลยบ่ขามันบ่เป็นทรงนี้นะนี่ขามันทรงนี้มันยังสิลงขามันน่ะ
เพราะมันต้องหุบมันต้องหุบไว้จังซี่เวลาค้ำมันก็ให้มันค้ำลงไปเลยไงตัวนี้ตัวตัวแหลมมันจังแทงลงไป
โอ้ย บ่ได้
อืม
บ่ผ่านแล้วสะดุ้ง
โอ้
โอ้สะดุ้งบักสะดุ้งบักใหญ่เลย
นี่ว่าวานเงียไว้จังบ่จังอัน เอาสะดุ้งลงจังวานเงียมันนี่แล้วมึงสะดุ้งบ่อันนี้จังเม็ด มันสิป่ามันสิมาเข้า
หวานบ่ป้า
<laughs> เอาเปลี่ยนแผนใหม่ครับเปลี่ยนแผนใหม่ซะ
สะดุ้งมัน มันขึ้นเนาะขอบมันขึ้นไหม
ครับ
แผนสองแผนสองแผนสอง
อ่าแผนสองครับแหครับแหมาที่นี่อืม
เอาแผนสอง
ต้องเอาแห
หน่วยอาสา
ลงไปให้ได้
บ่เอาหมูเอาแต่ปลาหมู
จักเดี๋ยว
เนาะเฮางงอยู่เด้
ตะกี้เพิ่นเพิ่นสิอ้อมเด้ตะกี้เพิ่นอ้อมเอาเนื้อเขียวมาอ้อม ตอนนี้เพิ่นบ่อ้อมเพิ่นเพิ่นปล่อยตามธรรมชาติมันคือ
เดี๋ยวพา
ปอกนี้บ่ได้สิกินนี่
ผมนี่แหละสิกิน
พาคนจังหวัดตราดอันนี้ครับพี่เหน่งโยนตราดด้วยครับนี่เราเลี้ยงกุ้งขายอยู่เป็นกู้ภัยพร้อม
หรือว่าหมูไปใช้คนบาหมูออกสิบสี่ตัว
อยู่ตราด แม่ มาแม่จ้าน้อง นี่ครับพิษโลกครับอันนี้พิษโลกครับเพื่อนพิษโลก
ยัง อันนี้พี่โลกครับพี่โลก
ครับผมเจอกันนานๆที
เลี้ยงกุ้งก็เลี้ยงกุ้งเขาหรอก ไม่ได้ขายเองหรอก ขายเองด้วยแล้ว
เลี้ยงกุ้งให้ซีพีครับเจริญโภคภัณฑ์ฟูส
ว้าวกันยังว่าเป็นคนตึกกันยังว่า
พูดพูดตึก
ได้กลับมา
ตัวละสิบเจ็ดตังค์เนาะ
ไปไปเจ้า
เขามาเลี้ยงเขาเลี้ยงในบ่บ้านเขานี่ น้ำน้ำจืดบ่มีบ่
น้ำก้อยๆอ่ะ
บ่กุ้งน้ำจืดเขานี่แหม
บ่มี
โอ้ยบ่
ผ่านมา
จืด
แล้ว
เป็นกุ้งน้ำทะเลทั้งนั้น
ครับเอาล็อบสเตอร์น้ำจืดมาเลี้ยงได้ไหมล็อบสเตอร์น้ำจืดเขาไหมมันมีอยู่ดิครับผมเห็นอยู่อืม
เขาเลี้ยงได้ดีได้ช่วง
ครับเลี้ยงน้ำประปาสิเขาเลี้ยงได้แต่ว่าน้ำเขาเปลี่ยนเรื่อยๆหมุนหมุนไปเรื่อยครับ
เปลี่ยนเรื่อย
ได้ได้มาบ้านโดนๆครับให้เราซิมอ้อยบ้านเฮาก่อน
ที่ว่างไหนเนี่ยเจ้า
ทางผมหนีก่อนเป็กก่อนครับ
โอ้เมียข่อยใจดีเด้อ
แม่นอยู่บ่เจ้าเจ้าซื้อว่าน้อยบ่ลุงนี่
เนี่ยตกลงกันได้หรอครับนี่ไผสิลงปลาหำนี่
นั่นดิไปละ
ไปแล้วบ่
ไปแล้วจ่าสิบเอก
ไปแล้วบ่
จ่าสิบเอกอุทัยภูคมาเลยแหละไปแล้วไปแล้ว
เอาละครับวันนี้นี่เพื่อนรักที่ลงน้อง
ใส่ลุงอีกเว้ยก็ได้ไปนิมนต์พาหมดเลี้ยงนี่ สวดอภิธรรมเดี๋ยวนี้แหละ
โอเคครับผมโอเคครับรอเบิ่งตอนงมป่าครับ
อ้วนปานจ้อยก็บ่
นี่ครับฤดูนี้เกี่ยวเขา ข้าวนาปลาเกี่ยวครับตอนนี้ เดี๋ยวให้จ่าเราลงโชว์ครับมื้อนี้
ลงลงนี่บ่ได้บ่
นะครับแก้ แต่ก่อนครับ
เอาไม่ลงถือเอาไม่ลง
ใครสิงมครับนี่ เพื่อนนงอยู่แล้วนี่ห้าวเลยบ่ครับ
อ้าวเลยมันเลิกมันเลิก
เอาคือว่าสิโชว์ตึกแห
มันโซ่อยู่แต่ว่า
โอ้
อยากอายโซ่
เดี๋ยวเบิ่งบาทแรกแล้วบ่กล้าอยาก
บ่ครับเบิ่งการ เล่าวแหแล้ว
เห็นได้ตึกขึ้นมาบาท
ตึกแล้วบ่เมื่อกี้นี่
บ่อยากสู้เพราะว่ามีตัวเดียว
ยังไม่ตัวเดียวนึง
โอ้ได้ตัวนึงแล้ว โอ้
แต่นึกว่ามันตัวใหญ่ๆมันตัวซ้ำนี่นึง
นี่ครับเบิ่งขันเทพครับ
กี่ข้านกลัวตัวน้อยๆจังซี่
บ่เทียบซ้ำหมกมัดหรอก
<laughs>
หมกมัดเรื่องเทียบ
แตกแตกตึกแหแตกดีแต่ว่าบ่ค่อยมีป่าครับอยู่พันศาสตร์เฮาบ้านเฮา
โยนเหยื่อโยนปุ่ม
ใส่วาง
ไปครับ ตามไป
โยนเหยื่อโยนปุ่มเลย
ตามไปดูครับเบิ่งป่าใหญ่
ตรงไล่มันบน
ออกบ่ล่ะ
โอ้โห นี่ต้องจะอีกอ่ะ
เลิกบ่ครับนี่
เลิก
เลิกดิ
บ่
สิไล่มุดสิไล่มุดบ่ถึง
โอ้
เออทั่วสิฮอดพื้นเป็นไง
แต่เบิ่งสีน้ำล่ะสุดยอดครับสีแบบเขียว
คือว่าถิ่มสร้างลงมิดจัดโลด
ๆเลิกเติบนะครับ
น้ำเลิกอยู่น้อง
มามาไผสิหมดนะ
ได้ปลากินบ่เนาะ
นี่ก็ รู้จักแล้ว กับอยู่มือเฮานี่
มันตึกๆเลยป่ะครับถ้ามันมีปลา
ตึกตักตึกตักเลยถ้ามีปลา ถ้ามีปลาหลายนะ อันนี้อยากมิดมิด
มันบ่แล่นต่ำแหเลยวะ
บ่ถ้ามีปลามันตีงแหตึงตังตึงตัง
อืม
อย่างมีก็บ่เกินตัวนึงถึงมีก็ได้กับบ่มี
ดุนครับ
น้ำลึก
โอ้โห
มันน้ำลึก
ได้แต่ลูกแห
กะว่านกะถามันก่อนเนี่ย
มาเลยโอ้ยจัดไปปึ๊บจะเคลียร์ได้เอา
ไปหาเพิ่น
หาวิธีใหม่ครับอาทิตย์นี้ หวานหัวอาหารล่อ
เดี๋ยวมันก็มา
ครับผม
คำว่ามีมันก็มาครับมันก็มาเริ่มมาเลยมัน
มีอยู่ครับ
ปลาหลายเถอะ ตอนสิมาให้เฮาบ่
มันว่าหิวเขาวะป่าน
มันบ่อื่นเนาะ
บ่ แม่นแต่มันกินปลาหลายมันกินฮอดยอดผักบุ้งใบ
เนี่ย
แปนเบิดเด้ครับ
มันบ่เคยขาดอาหาร
อืม
ปลามันหลายไงเพิ่นพอเพิ่นเลี้ยงอาหาร มันเป็นเวลาเพิ่นกินเป็นเวลา
เออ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  เอิ้นปลา
จำเสียงบ่ได้คันเสียงพ่อใหญ่ลำเสียงยายจอยแม่นอยู่
เด้อเอิ้นกันน่ะร้อยเพื่อน
มันก็อัดเสียงยายจอยมากอย่าง อัดเสียงยายจอยมากแล้วมาเปิดไว้นี่ให้มัน
คือเขาเอิ้นปลาหยังก็ปลา
มอมอมอ
เออนั่นล่ะในในวิดีโอไหมเออนั่นล่ะ
ใส่หมอก็น้อง
แม่น นั่นล่ะจังเลี้ยงได้ถือของ
ปลาลงนี่มันจมดินเลยบ่
บ่
อาหารหมูเนาะ
จมดินเลย
เอ้าหัวอาหารจมบ่ครับอยู่นี่
อาหารจมได้นี่
เฮ้ย มันก็ไหลลงมาดิน
อาหารหมูคักเนาะ
บ่เห็น
โอ้ยมันก็บ่จักว่าปลา
โอ้ต้องไปซื้ออาหาร อาหารปลาซากุระเลยนี่มันจังมันจังร่อย
บ่อยาก
ว่าเขาเพิ่นหัวหากับผู้กัน
เอาขี้ไก่มาลงก็ได้ผมว่า มันกินเฮือนเด้
ที่จริงอ่ะต้นมันต้นหยังว่าเอาลงไปถ้ามันอันนี้นะปลามันมันหิวนะมันกินแบบ
โชว์แล้วครับอาทิตย์นี้
ดูมีปลา
ดึงขึ้นสุดก่อนแหน่
แล้วรวดกับมีมันแล่นหรอปลานี่
มีมันแล่นแล้วตัว
แล่นสวนกันสาดสาดสาดตัว
โอ้หายนี่นี่ตัวหนึงครับ
แต่ว่าข่อยสิได้อยู่ประมาณสองตัวว่าซั่น
โอ้หลายอยู่
โอ้ยเอามันกันแหละกับข่อย
ปนก็ไปปน
โอ้
<laughs> มีแต่ลูกมัน <laughs>